สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสไตล์คุณดวง จะมาทำซุปมะเขือแบบคนเหนือนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มีมะเขือ ที่เราต้มแล้วก็เอามาตำพอหยาบไว้ วันนี้เราจะใส่หมูด้วย กระเทียม ผัก ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักเอาไว้แกล้มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยค่ะ
กระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวพอหอมพอเหลืองนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ พอหมูสุกได้ที่แล้วก็ตามด้วยพริก 2 ช้อนนะคะ ตามด้วยกระเจียวค่ะ ตามด้วยมะเขือนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า2ช้อนนะคะ ใส่ได้3ก็ได้ค่ะ จะได้แซ่บๆนัวนะคะ ตามด้วยผักนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรุงเครื่องเท่านี้แล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ถ้าผัดแบบนี้จะเก็บได้หลายวันค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเราทานเหลือ ขอบคุณค่ะสำหรับทุกๆท่านที่มารับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ